สำหรับใครนะครับที่มองหารถไฟฟ้า MG สี่ ดี ตัวนี้นะครับราคา เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้สุดคุ้มเลยเรามีโปรโมชั่นให้นะครับดาวเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท หรือพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ใครที่สนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมนบนะครับจาก MG Mega สาขาชัยพฤกษ์นะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า MG สี่ รุ่น D นะครับ ซี เค ดี ผลิตไทยที่เพิ่มออปชันเข้ามาให้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับตัวนี้โคมไฟนะครับด้านหน้ารุ่น D จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ไฟ daytime อยู่ด้านบนนะครับตัวนี้ส่วนไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ในโคมไฟเดียวกับตัวไฟหน้านะครับต่างจากรุ่น X ตรงที่ว่ารุ่น X นะครับจะอยู่ด้านหน้าด้านล่างนะครับอ่าริมขวาด้านล่างเนี่ยตรงนี้นะครับเราจะมีชุดแต่งตกแต่งเพิ่มเติมให้นะครับในเรื่องของตัวเซตโต้ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งเซตโต้ดูแล้วสปอร์ตมากยิ่งขึ้นทำให้รถดูสปอร์ตนะครับตัดด้วยสีน้ำเงินตัวนี้ดูเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสัญลักษณ์ของรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในเรื่องของตัวสีฟ้าตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นขนาดล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับเท่ากันกับตัว X ส่วนสเกิร์ตด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยสีดำเข้ากับตัวในเรื่องของตัวการกระแทกด้านข้างสวยพรีเมียมดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นส่วนตัวกระจกด้านข้างนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำเป็นสีเดียวกับตัวรถตัวคิ้วด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำด้านต่างจากตัว X นะครับตัว X จะเป็นสีดำ piano black ส่วนมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ เรามาชมภายในนะครับของรุ่น D กันนะครับรุ่น D นี้นะครับพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังเหมือนกันมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้ขนาดจอนะครับก็ สิบสอง นิ้วเท่ากับตัว X เลยส่วนจอแสดงผลด้านหน้าขนาด เจ็ด นิ้วนะครับตัวเบาะ ไฟฟ้าเหมือนกันครับถือว่าคุ้มเลยรุ่น D นะครับรุ่นเริ่มต้นให้ตัวเบาะไฟฟ้ามาด้วยในราคาที่ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทส่วนที่เพิ่มเติมมาในรุ่นของ ซี เค ดี ที่ผลิตในไทยก็จะเป็นในเรื่องของที่วางแก้วอันนี้ก็มีให้เช่นกันนะครับมือจับ ทั้งสามด้านนะครับก็มีให้ตัวคันเกียร์นะครับเป็นลักษณะกลมเหมือนกันใช้หมุนเหมือนกันมีเบรกมือไฟฟ้าให้นะครับช่องเก็บมีให้เหมือนกันนะครับแก้วสองใบนะครับตัวเบาะอ่านิดนึงครับในเรื่องของตัวเบาะนะครับต่างจากรุ่น X จะเป็นสีดำนะครับอันนี้จะเป็นสีดำเดินด้ายตะเข็บสีน้ำเงินนะครับดูความเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบความปลอดภัยที่ให้มาเหมือนกันนะครับเหมือนกับรุ่น X เลยที่จริงมีค่อนข้างความปลอดภัยเนี่ย เยอะมากนะครับในราคารุ่นเริ่มต้นนะครับให้กับคุณลูกค้านะครับ เจ้ารุ่น D ตัวนี้นะครับมีให้เหมือนกับรุ่น X เลยนะครับในเรื่องของตัวที่ชาร์จแบตนะครับ Type A ก็มีให้นะครับที่วางแก้วแล้วก็ที่จับนะครับทั้งสามจุดขนาดกว้างนะครับอันนี้ผมนั่งเหลือเยอะมากนะครับ ใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับผมถือว่านั่งได้สบายเลยสามคนสบายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับว่าจะสวยขนาดไหน เริ่มจากไฟ ไฟท้ายก่อนเลยนะครับตัวไฟท้ายตัวนี้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับจะเป็นด้านข้างด้านเดียวเนาะตรงนี้จะมันยังไม่ใช่ position light นะครับแล้วก็มีตัวในเรื่องของสปอยเลอร์หลังให้นะครับตัวนี้ชุดแต่งของเซตโต้เนี่ยเขาจะมีตัวสปอยเลอร์มาให้ด้วยพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมาให้รุ่น ซี เค ดี นะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับเราจะมีตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเพิ่มมาให้ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้สี่จุด แล้วก็เป็นชุดแต่งของตัวเซตโต้จะเป็นสีดำ piano black ตัดด้วยสีเทาจะดูตัดดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดูสปอร์ตด้วยตัวนี้นะครับเป็นไงบ้างครับด้านหลังดูสวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นด้านหน้ากัน สำหรับใครนะครับที่มองหารถไฟฟ้านะครับเจ้ารุ่น เอ็ม จี สี่ ดี ตัวนี้นะครับราคา เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้สุดคุ้มเลยเรามีโปรโมชั่นให้นะครับดาวเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับหรือพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทใครที่สนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรเข้ามาหาผมนะครับสายตรง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ